ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ รับหน้าที่คุยกับท่าน ตามคำสั่งเจ้านาย <laughs> เจ้านายผมคือใครเจ้านายผมก็คือท่านผู้ฟังไงครับ แฟนรายการที่เคารพของผมที่ผมทำงานรับใช้มา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า มาแล้ว นะฮะก็ทำมาโดยตลอด จนวันนี้ก็วันเวลาก็ผ่านมา เกือบห้าสิบปีแล้ว นะครับเราก็คุยกันมาเรื่อยๆเป็นระยะ นะครับอ้าวคราวนี้วันนี้จะคุยเรื่องอะไร วันนี้จะคุยเรื่อง พืชอาหารสัตว์ครับ นะฮะมีแฟนรายการบอกอาจารย์ ช่วยคุยเรื่องพืชอาหารสัตว์ สักหน่อย นะฮะบอกว่ามันควรจะมีปลูกพืชอะไรดี นะครับเอาไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะ แหมอันนี้ก็แล้วแต่ที่ของท่านนะ แต่ถ้าเป็นที่ดอนๆหน่อยเนี่ย ผมแนะนำ หญ้าเนเปีย ปากช่องหนึ่ง นะครับ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง อันนี้ หญ้าเนเปียนี่ปกติมันมีเนเปียธรรมดา เนเปียแคระ นะต้นไม่ไม่ต้นไม่สูง แล้วก็เนเปียปากช่องหนึ่ง หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนั้นมันเป็นหญ้าลูกผสม นะครับซึ่งเกิดมาในยุคหลังๆเนี่ย มีอายุหลายปีครับเวลาปลูกไปแล้วนะ โตก็ดี โตเร็ว ทรงต้นเนี่ยตั้งตรง บางคนนึกว่าเอ๊ะ ขับรถผ่านเจอไอ้ทำไมไอ้ อ้อยเนี่ยมันลำมันแปลกๆมันไม่ใช่อ้อย แต่เวลาขึ้น เห็นเขาขึ้นเป็นดงเนี่ย เรานึกว่าเป็นดงอ้อยซะจิบ นะต้นมันสูงสี่เมตรนะครับ แต่ก็ดีระบบรากแข็งแรง แต่คุณอย่าไปปลูกที่น้ำขังนะ ระบบน้ำต้องระบายน้ำดี จะเป็นที่ลุ่มที่ดอนไม่รู้ คุณต้องระบายน้ำดี นะครับและถ้าเราปลูก ก็ควรจะเป็นที่แดดจัด เอาเป็นว่าสเปคเขาเลยคือ อย่าให้น้ำท่วมขัง มันไม่ทน ไม่ทนน้ำ แต่ถ้าทนแล้ง นะฮะทนแล้งดี นะครับและก็ต้อง ได้รับแสงแดดจัด แต่ว่าการปลูกหญ้าชนิดนี้ ไม่เหมาะ ที่จะให้สัตว์เลี้ยงเข้าไปแล้วไปเหยียบย่ำ เพราะมันไม่ทน ต่อสภาพที่สัตว์จะไปเหยียบย่ำ นะครับ ได้ผลผลิตทั้งปีแหละครับ นะ อ่าเพราะฉะนั้น พี่น้อง ถ้าสนใจ นะบอกทำไมต้องสนใจหญ้าชนิดนี้เอ้ามันใช้ประโยชน์ได้เยอะเนี่ย นะครับ สามารถที่จะตัดสด ให้สัตว์กินเป็นอาหารหยาบคุณภาพดีแล้ว น่ากินอ่ะหยาบ โคกระบือมันเห็นแล้วโอ้ยมันน่ากิน สัตว์ชอบกินครับ มีปริมาณน้ำตาลสูง ทำเป็นหญ้าหมักก็ดี ทำเป็นหญ้าแห้งก็ได้ นะฮะ ได้น้ำหนักแห้งนะครับ สี่ถึงหก ตันต่อไร่นะ เนี่ย สี่ถึงหก ตันต่อไร่ แล้วก็มีโปรตีน แปดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เวลาจะปลูก นะเราก็ปลูกง่ายใช้ท่อนพันธุ์ เหมือนปลูกอ้อยอะครับ ใช้ท่อนพันธุ์แต่ ท่อนพันธุ์ต้องมีอายุอย่างน้อย สามถึง สี่ เดือน นะครับถ้าคุณจะปลูกไร่หนึ่ง คุณก็ต้อง มีท่อนพันธุ์ประมาณสัก สี่ร้อยถึงหกร้อยกิโล แล้วเวลาเลือกท่อนพันธุ์เนี่ย ไอ้ส่วนปลายยอดยอดนะไม่เอา โคนมากๆก็ไม่เอา นะปลูกยังไง ปลูกง่ายๆนะถ้าจะปลูกแบบปัก ปักท่อนพันธุ์ เราก็ใช้ระยะระหว่างแถว เมตรยี่สิบ ระยะระหว่างต้น แปดสิบเซนติเมตร หรือบางคนก็ เอาร้อยคูณร้อยไปเลย นะครับ ทีนี้พี่น้องครับ ไอ้นี่มันดูที่อะไรก็ดูดินที่บ้านเราดิ ก็ยึดหลักดินเร็วปลูกถี่ดินดีปลูกห่าง เพราะถ้าดินดีต้นมันก็เจริญเติบโตเยอะมันก็จะเบียดกัน นะ เราก็สับท่อนพันธุ์ นะ ท่อนหนึ่งเนี่ย ขอให้มีสักสองข้อ แล้วเราก็ปัก เอียงทำมุมกับพื้นดินนะ สามสิบองศาปักให้ง่ายก็คือท่อนพันธุ์เราตัดเฉียงเฉียง นะมันจะได้แหลมแหลมปักลงไป นะครับ สามสิบองศา ปลูกหลุมหนึ่งเอาชัวร์ๆเผื่อตาย เอาสักสองท่อน นะ ให้ข้อที่อยู่ใต้ดิน ลึกลงไป หนึ่งถึงสอง นิ้ว นะครับแล้วรากมันจะเกิดตามข้อ นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง ถ้าคุณเตรียมดิน แล้วก็ปักไอ้วิธีเตรียมดินก็เหมือน คุณปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดอ่ะ คุณก็ต้องเริ่มต้นกำจัดวัชพืชให้ดี วัชพืชขึ้นเยอะๆก็เอายาฆ่าหญ้ามาฉีดให้มันแห้งตาย นะถ้ามันเป็น วัชพืชที่มันมีอายุอยู่หลายฤดู เราก็ต้องเอาสารไกลโฟเซต นะครับ ให้มันดูดซึมทำลายรากเหง้าหัวไหลใต้ดิน แต่ถ้ามันเป็นวัชพืชฤดูเดียว เราก็เอายายาเผากลูโฟซิเนตธรรมดาก็ได้ นะเราก็ไถกลบ นะตากดินทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วเราก็มาไถพรวน นะแล้วเราก็มาชักร่อง ตามระยะที่เราจะปลูก นะแต่ว่า ถ้าคุณไม่ปลูกแบบเอาแต่ละท่อนมาปัก นะครับเราก็วางเลยครับ ปลูกแบบวางท่อนพันธุ์ในร่อง นะชักร่องเป็นแถวเหมือนปลูกอ้อยอ่ะ ให้ลึกลงไปสักสามสิบเซน ระยะระหว่างร่องก็เมตรยี่สิบ แล้วก็เอาท่อนพันธุ์ นะฮะ วางต่อกันไปในร่อง ให้ส่วนปลายยอดของท่อนพันธุ์ซ้อนทับกับส่วนโคนของท่อนพันธุ์ของอีกต้นหนึ่ง นะฮะแล้วก็ใช้มีด สับท่อนพันธุ์ นะฮะ แนบกับดิน โดยให้ท่อนพันธุ์แนบกับดินแล้วก็เกลี่ยดินเนี่ยกลบ อันนี้เหมือนคนปลูกอ้อยสมัยก่อน เอาท่อนอ้อยวางวางวางเรียงเรียงเรียงกันเอามีดสับปั๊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 บ นะ ก็ มันก็จะขึ้นมาในแต่แต่ละต้น นะครับเดี๋ยวนี้ คุณไม่ต้องไปวางเองเลย คุณเอาไอ้ต้น หญ้า เนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ย นะใช้เครื่องปลูกอ้อยอ่ะเคยเห็นไหมเครื่องปลูกอ้อยที่เขาติดท้ายรถแทรกเตอร์ นะใช้ความเร็วในการปลูกก็ ประมาณว่า สี่ไร่ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ค่อยๆเดินไป อันนี้จะใช้ท่อนพันธุ์ประมาณสัก ห้าร้อยถึงหกร้อยกิโลต่อไร่คุณก็ต้องไปหาท่อนพันธุ์มาก่อน นะครับเอาพอปลูกเสร็จ ปลูกเสร็จก็ใส่ปุ๋ยสิครับ ปุ๋ยที่เราใส่ก็ เอาปุ๋ยสูตรเสมอนี่แหละ นะสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า อ้าวก็ปลูกหญ้าต้องใส่ปุ๋ยแล้วเอ้า อันนี้หญ้าเป็นพืชประธานแล้ว นะครับเป็นพืชหลักที่เราจะปลูกต้องใส่ปุ๋ยครับ เอาสูตรสิบห้า สามตัวใส่ไป ไร่หนึ่งก็สักห้าสิบกิโล นะแต่ถ้าตอนที่คุณเตรียมดิน แล้วคุณ มีเวลา คุณก็ หว่านปอเทืองไถกลบ นะ สี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันไถกลบ และอีกสิบห้าวันคุณถึงมาชักล่องปลูกอย่างนั้นก็แจ๋วก็เรียกว่าใส่ปุ๋ยพืชสดนำทางไปก่อน หรือ ถ้าคุณไม่ปลูกปุ๋ยพืชสด ไอตอนที่คุณจะพรวนดินชักล่องอ่ะ คุณก็ไปเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก มาใส่ด้วย เอาเป็นว่าสัก ไร่หนึ่งก็ให้ได้สักตันหนึ่งนะ หนึ่งพันกิโล โอ้ถ้าได้สองตันยิ่งดีใหญ่ ดินมันจะซุยเอาดินซุยมันดียังไง มันดีตรงที่ว่า เวลาฟ้าฝนตกลงมาเนี่ย การระบายน้ำ ก็ดี นะครับ และ มันจะไม่ขังน้ำ ในเวลาเดียวกัน ถ้าฟ้าฝนมันทิ้งช่วงไป ดินมันก็เก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ดี นะอ้าวเอาปุ๋ยสิบห้า รองพื้นไป เสร็จแล้วพอเริ่มปลูกต้นเริ่มเจริญเติบโต เอาปุ๋ยยูเรียครับ คือไนโตรเจน สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ใส่ไป สัก สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่โดยเฉพาะ หลังจากที่เราตัด นะฮะหลังจากที่เราตัด ตัดเอาต้นไปใช้ประโยชน์อะ ทุกครั้งที่ตัดเอายูเรียเสริม สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้น อีตอนสำคัญคือตอนเริ่มปลูกใหม่ๆสองอาทิตย์ถึงเดือนแรกเนี่ย ขยัน กำจัดวัชพืชที่มันยังหลงเหลืออยู่ นะครับนี่ เพราะฉะนั้นโอ้ยปลูกแล้วได้เงินเร็วครับ คุณใช้ระยะเวลาปลูกไปแค่สองเดือน สองเดือนครึ่งครั้งแรกนะ ตัดครั้งแรก สองเดือนถึงสองเดือนครึ่ง นะครับ ตัด ตัดเอาไปใช้ประโยชน์ได้ แล้ว เราก็จะตัดครั้งต่อไป ทุกสองเดือน สองเดือนได้เงินทีสองเดือนได้เงินที ตลอดทั้งปีเลยครับเก็บเกี่ยวได้ทั้งปี คราวนี้คุณก็ไปหาตลาด ตลาด คือใครอ้าวก็คนที่เขาเลี้ยงโคกระบือ นะครับคุณจะบดคุณจะเอาต้นไปบดไปย่อย ให้เป็นผง ให้มันชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ถุง ไปขาย ก็ได้นะครับอ้าวเพราะฉะนั้น ถ้าเราตัดเนี่ยตอนตัดเนี่ยสำคัญ อยากให้ตัดชิดดิน นะครับ อยากให้ตัดชิดดิน แล้วก็เวลาต้นมันขึ้นมาเนี่ย มันจะแข็งแรง นะครับอย่าไปตัด ตอโผล่มายาวๆอย่างนั้นเวลาต้นขึ้นมามันไม่ค่อยแข็งแรง นะ แต่ถ้าถามผมว่า เอออาจารย์แล้วไอ้หญ้า เนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ย มันเหมาะที่จะใช้เป็นหญ้าสด หรือจะเป็น หญ้าแห้ง มันไม่ค่อยเหมาะทำหญ้าแห้ง หญ้าสดดีกว่า นะสัตว์ชอบกิน นะครับเพราะฉะนั้นนี่ คุณเห็นไหมครับ ถ้าคุณปลูก หญ้าเนเปีย ปากช่องหนึ่งเนี่ย นะครับ คุณมีที่ไม่เยอะ แล้วโดยเฉพาะผมแนะนำ คนที่เขา คนที่เขา เลี้ยงสัตว์ วันนี้ปัญหาคืออะไร ปล่อยสัตว์เดินไป ไล่ ไล่ไปตามริมถนนหนทาง คนอื่นเรียกอะไรไม่รู้ แต่ผมเรียกว่า โคกระบือขอทาน คือไปขอกินข้างทางไปเรื่อย หญ้าไม่มีคุณภาพ นะคุณดูสิ อย่างอันนี้โปรตีนเห็นไหมสูง โปรตีนสูง และสัตว์ก็ชอบ มันเหมือนเวลาเราไปกินอาหารนะครับโอ้ได้กินของอร่อย ถ้าถามว่า อุปสรรคปัญหาที่อาจารย์เจอมาจากคนที่เขาปลูกเนี่ย เจอปัญหาอะไรบ้าง ก็ต้องบอกว่า ปัญหาที่เจอก็คือ เรื่องวัชพืช และก็การเตรียมดิน คือบางคน พอได้ยินคำว่าหญ้า แล้วก็ว่าเฮ้ย หญ้ายังไงมันก็ขึ้น แต่ถ้าเราจะปลูกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง เราต้องเรียกว่าเป็นพืชที่เราจะปลูก เป็นพืชประธาน ถ้าเราตอนเตรียมดินนะ ถ้าเรายอมเสียเวลาตอนนั้นนะ เตรียมดินให้ละเอียดละออ นะครับกำจัดวัชพืชเก่าให้หมด นะครับ แล้วก็ มีการใส่ปุ๋ย คอก นะ หนึ่งถึงสอง ตันต่อไร่ นะครับแล้วก็ มีการใส่ปุ๋ยให้มีการกำจัดวัชพืชให้อันนี้ก็ เป็นข้อหนึ่งที่ ที่ที่ต้องพิถีพิถัน อีกประเด็นหนึ่ง คืออะไร อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ไอ้ท่อนพันธุ์ที่เอามาปลูก บางที อายุมันไม่ถึง อายุถึงนี่มันควรจะเป็นท่อนพันธุ์ อายุ สามถึงสี่ เดือน อันนี้ดี นะฮะ สามถึงสี่ เดือน เพราะว่า ไม่งั้นมัน มันอ่อนไป นะครับ นี่ อีกประเด็นหนึ่งคืออะไร จัดระยะไม่ดี คือบางคนเนี่ย เฮ้ยปลูกทีๆสิเฮ้ยมันจะได้เยอะ อ้าว มันก็เลยแย่งอาหารกันเอง นะครับแล้วเวลาขึ้นเนี่ยมันทึบไปหมด ทำงานก็ยาก ดีสุดเขาวิจัยมาแล้ว อย่างน้อยเมตรหนึ่ง ระยะระหว่างแถว เมตรยี่สิบได้ยิ่งดี นะครับพอใบมันห้อยมานะเมตรยี่สิบ ระยะระหว่างต้นถ้าดินคุณดีก็เมตรหนึ่งเลย ถ้าดินไม่ค่อยดีก็แปดสิบ แปดสิบเซน นะหรือเจ็ดสิบห้าเซน ไอ้นี้จัดระยะให้ดีเพราะจัดระยะดีเนี่ย ทำงานก็สะดวก นะครับแล้วการเจริญเติบโตก็สบาย นะฮะ นี่พี่น้องครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือว่า เวลาเราปลูก ถ้าเราไปเก็บ ตอนที่ต้นมันแก่ไปเนี่ย ไม่ชอบ โคกระบือไม่ชอบครับ นะฉะนั้นอายุเก็บเกี่ยวเนี่ย ครั้งแรก สองเดือนหรือสองเดือนครึ่ง ต่อจากนั้น ทุกสองเดือน ได้เงิน นะเราก็ตะเวนไปสิครับ ลำดับสุดท้ายก็คือว่า ไอ้ปลูกมาแล้ว ไม่รู้จะขายใครไอ้นี่แหละก็เป็น ปัญหาเหมือนกัน นะปลูกมาแล้วไม่รู้จะขายใคร เพราะฉะนั้นก็ต้องหาตลาด นะครับ ทีนี้ถ้าเหลือทำไงอ้าวเหลือก็ต้องไปแปรรูปแหละ ก็ต้องไปทำหญ้าแห้งแต่ถ้าเทียบกันแล้วนะ ระหว่างหญ้าแห้งกับหญ้าสดนั้น หญ้าสดดีกว่า นะครับ อันนี้สำหรับ ที่ดอนนะ แล้วเวลาปลูกหน้าฝนเนี่ย จัดระบบระบายน้ำให้ดีนะชักล่องให้ดีเพราะมันไม่ชอบน้ำขัง ถ้าน้ำขังเมื่อไหร่พัง นะครับไม่ชอบน้ำขังครับ นั้นอันนี้ก็ต้องย้ำ กับแฟนๆรายการที่เคารพว่า แม้จะเป็นหญ้าแต่เราก็ต้องดูแล และหญ้าก็จะโดนหญ้าด้วยกันเนี่ย หรือว่าจะพืชอื่น มารบกวน แม้ผมไปเห็นบางแปลงที่เขาปลูกนะ สวยอะ ปลูกสวยมาก นะแต่ว่าผมเอง นะครับ ถ้าปลูกผมไม่ได้ปลูกเอาไว้ไปเลี้ยงสัตว์เพราะที่บ้านไม่ได้เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือ แต่เขาว่าเอาหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ย มาสับ แล้วก็เลี้ยงปลา บ้านผมเนี่ย ปลาเท่าไหร่ก็ไม่พอกินปลูกผักบุ้งไม่พอกิน นะเพราะอะไรเพราะปลาปริมาณมันหนาแน่น เนื่องจากว่าเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน ไม่เคยจับ ขึ้นมากินเลย นะครับอ้าวอันนี้ก็ใครยังสงสัยตรงไหนก็เชิญนะแต่ว่าถ้าเผื่อว่า คุณอยู่ในที่ลุ่ม ที่ลุ่มต่ำๆนะเหมือนที่นาน้ำขังเนี่ย นะครับ อันนี้อย่าปลูก เนเปียปากช่องหนึ่งไม่ได้ นะ อัน แต่ว่าถ้าที่ลุ่ม ผมแนะนำให้ปลูกหญ้าแพงโกล่า นะครับอ้าวแล้วหญ้าแพงโกล่าเป็นยังไงท่านต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ วันนี้ท่านฟังแล้วชอบไหมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามยกมือขึ้นเอามือลงกดติดตาม นะถ้าคนกดติดตามแล้วไม่ต้องกดซ้ำ นะครับ กดแล้วไม่ต้องกดซ้ำ นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังทิดบ้วนบางประมาของท่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร